จีนถวายเกียรติสูงสุด อารักขาในหลวงพระราชินีสุดเข้ม ใช้มาตรฐาน Tier 1ปิดถนนรับเสด็จในหลวงค่ะ จีนปิดถนนสำหรับขบวนเสด็จในหลวงอย่างเต็มใจและไร้คำวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนจีน เป็นสัญญาณว่าประเทศเจ้าภาพให้เกียรติสูงสุดนะคะ สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง จากพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ไปยังท่าอากาศยานทหารดอนเมือง เพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่งของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 8886 ค่ะ เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ 13-17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ค่ะ ตามคำทูลเชิญของนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน การเสด็จพระราชดำเนินเยือนในครั้งนี้ จะเป็นการกระชับสัมพันธไมตรีที่ใกล้ชิดระหว่างประเทศทั้งสองให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างประเทศทั้งสองประเทศให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นค่ะ อีกประการหนึ่งที่สำคัญคือจะเป็นวาระแห่งการเฉลิมฉลองการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนครบ 50 ปีค่ะ ล่าสุดทางเพจเอ็ดดี้อัสดางค่ะได้โพสต์ข้อความถึงการปิดถนนสำหรับขบวนเสด็จของในหลวง โดยระบุว่าจีนปิดถนนสำหรับขบวนเสด็จในหลวงอย่างเต็มใจ และไร้คำวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนจีน ทำไมขบวนเสด็จในเมืองไทยถูกคนไทยบางกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์และต่อต้านค่ะ คนไทยบางกลุ่มที่วิพากษ์วิจารณ์และต่อต้านขบวนเสด็จไม่รู้ตัวว่าโดนหลอกให้เป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันด้วยการใส่ความว่าสถาบันเบียดบังสิทธิเสรีภาพของคุณ ทั้งที่ทั่วโลกเขาเข้าใจความสำคัญของความปลอดภัยของสถาบันที่เป็นประมุขของชาติ การต่อต้านขบวนเสด็จคือการแสดงออกถึงความไร้เดียงสาและด้อยปัญญาของผู้ต่อต้านเองค่ะ การปิดถนนปิดเส้นทางสัญจรเพื่อการเสด็จของประมุขรัฐเป็นธรรมเนียมสากลของทุกประเทศค่ะ เหตุผลที่ต้องปิดถนนนะคะ เพื่อป้องกันความเสี่ยงของการก่อการร้ายค่ะ ทำให้ขบวนเสด็จหรือขบวนผู้นำไม่หยุดไม่ชะลอ การปิดถนนลดความเสี่ยงจากรถระเบิด รถพุ่งชน การดักโจมตีค่ะ ขบวนเสด็จหรือขบวนผู้นำต้องไม่หยุดไม่ชะลอค่ะ เพราะรถที่หยุดจะกลายเป็นเป้าหมายคงที่ ซึ่งเป็นความเสี่ยงในการก่อการร้ายสูงสุด ตามมาตรฐานความมั่นคงของสากล การปิดถนนคือการลดความเสี่ยงค่ะ ตามมาตรฐานเดียวกับที่สหรัฐ อังกฤษ ญี่ปุ่น และยุโรป มาตรฐานนี้ใช้กับความปลอดภัยระดับสูงสุดค่ะ ขบวนกษัตริย์ ขบวนประธานาธิบดีสหรัฐ และขบวนผู้นำ UAE ซาอุ จะไม่หยุดไม่ชะลอ ไม่จอดติดไฟแดงโดยเด็ดขาดค่ะ ไฟแดงถูกควบคุมทั้งหมด สัญญาณไฟถูกปิด แยกถนนถูกกั้น รถทุกคันในระยะ 1-3 กิโลเมตร ถูกกั้นออกหมด เพราะความชะลอเพียง 2 วินาที อาจเท่ากับชีวิตของผู้นำค่ะ รถที่หยุดคือรถที่เสี่ยงที่สุดค่ะ ยิ่งถ้าหากว่าวิ่งช้านะคะ ยิ่งถูกเล็งเป็นเป้าหมายได้ง่าย รถที่ขยับช้าหรือหยุดนิ่ง เท่ากับเป้าหมายคงที่ ซึ่งทำให้โจมตีง่าย ยิงง่าย ขว้างระเบิดง่าย ปล่อยโดรนโจมตีง่ายค่ะ แต่รถที่วิ่งต่อเนื่องด้วยความเร็วคงที่ เท่ากับเป็นเป้าหมายที่ยากมากที่จะเข้าถึง นี่คือหลักพื้นฐานของงานอารักขาทั่วโลกค่ะ การปิดถนนลดความเสี่ยงจากรถระเบิดรถพุ่งชนการโจมตี นี่คือเหตุผลตรงๆว่าทำไมรถทุกคันถึงต้องถูกกันออกจากเส้นทาง เพราะรถหนึ่งคันสามารถเป็นอาวุธได้ทันทีค่ะ และขบวนของผู้นำต้องไม่เข้าใกล้ความไม่แน่นอน อาร์ชดุกฟรานซ์เฟอร์ดินานด์นำไปสู่สงครามโลก นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่อาจไม่เคยรู้ค่ะ ซึ่งเขาคือตัวละครที่เหมือนโดมิโนตัวแรก ที่ล้มแล้วลากทั้งยุโรปเข้าสู่ความพินาศครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ ด้วยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งค่ะ การลอบสังหารเฟอร์ดินานด์ไม่ใช่ต้นเหตุแท้จริงของสงครามโลก แต่มันคือประกายไฟจุดชนวนในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเชื้อไฟอยู่แล้ว และนี่คือเหตุผลที่ทุกวันนี้ ผู้นำหรือประมุขรัฐถูกคุ้มกันเข้มที่สุดในโลก เพราะความตายของผู้นำหนึ่งคนสามารถเปลี่ยนแผนที่โลกได้จริงๆค่ะ ตื่นเถอะชาวไทย
国家主席习近平14号上午在人民大会堂东门外广场举行仪式，欢迎泰王国国王马哈哇吉拉隆功对我国进行国事访问。习近平主席夫人彭丽媛、中共中央政治局委员、中央外事工作委员会办公室主任王毅等出席欢迎仪式。陪同哇吉拉隆功访华的有王后、总理、外交部长等。军乐团奏泰国颂圣歌和中国国歌，鸣礼炮21响。哇吉拉隆功在习近平陪同下检阅中国人民解放军仪仗队。
两国元首回到检阅台，观看仪仗队分列式。随后，军乐团进行行进吹奏表演。哇集拉隆功是应习近平的邀请，对我国进行国事访问的。